มาแล้วนะครับเพื่อนๆ อันนี้แอดอยู่ในช่วงของ บริเวณย่านที่มีการทำงานนะครับ ขบวนรถเร็วที่172นะครับกำลังจะผ่านบริเวณจุด ที่มีการอัดหินนะครับลงใต้ประแจนะครับ รถเร็วที่172วันนี้ทำขบวนโดย Hitachi นะครับ นี่นะครับ Hitachi 4520นะครับ ทำขบวน รถเร็วที่172นะครับ นี่นะครับทำขบวนรถเร็วที่172นะครับต้นทางสุไหงโกลกนะครับไปทางกรุงเทพนะครับ เราจะเห็นว่ามีขบวน255นะครับหลีกให้ที่ทาง2นะครับย่านชุมทางหนองปลาดุกนะครับ นี่นะครับรถเร็วที่172นะครับ255นี่จอดหลีกอยู่ที่ทาง1นะครับ ทางประธานนะครับ นี่นะครับเราจะเห็นว่าขบวนรถเร็วที่172นะครับ เข้าทาง2นะครับ มี255จอดรอหลีกอยู่ที่ทางประธานนะครับ นี่นะครับรถเร็ว172หลีกเข้าทาง2นะครับ255จอดรออยู่ที่ทางประธานนะครับรอหลีกอยู่นะครับ เดี๋ยวเมื่อ รถเร็วที่172เข้า ทาง2เรียบร้อยแล้วนะครับขบวน255ก็จะเดินทางออกจากชุมทางหนองปลาดุกนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม Subscribe สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ หนองปลาดุก Channel ครับ